มาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อพ้อกับทิดกำคือเก่าครับมื้อนี้ ตำบักขามครับมื้อนี้ ขามหน่อใหญ่ๆเนี่ย ตำบักขามใส่กล้วยครับ มามาเบิ่งกันเด้อมากินนำกันบ่ได้เบิ่งซื่อๆดอกมื้อนี้ กินนำกันครับผมมื้อนี้เป็นตาแซ่บขนาดเลยนี่ หาบักยมบ่มี คิดอยาก เลยได้บักขามใส่กล้วยครับมามามาตำตำมื้อนี้ ตำแล้วก็เดี๋ยวมาปรุงกันพี่น้องเอ้ย ตำตำ อ่าตำแหลกครับตำแหลกแล้ว ตำแหลกตำมุนแล้วครับมื้อนี้ มีปูใส่น้ำอีปูปูดองครับปูดอง ใส่ไปเลย ปูดองปูดองสดๆน้ำปลาแดกจักหน่อย โอ้ปลาแดกคือตวงดีเถอะวะ หอมหอม กลิ่นปลาแดกแท้ๆ อืม ใส่หลายบ่ได้ เดี๋ยวมันเค็ม ผงชูรส ใส่ลงไป ตัวนี้อีหยังนี่โอ้ย มันปูใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อย โอ้ปูมันมันเนี่ย ปูหน้าบ้านเฮาครับ ให้มันเข้มไว้เป็นดีมันจังบ่สมแห้ง <laughs> อ่าจักหน่อยน้ำตาลครับจักหน่อยนึง แล้วก็โคเล่ครับโคเล่บัดนี้ อืม แข็งดีแท้
เขาให้วันสี่ร้อยห้าสิบมั้ง
อืม
เอ๊ะกำลังลงคลิปกันเลยอะ
<laughs> กำลังลงคลิปเลย <laughs> อ่าเติมปลาแดกเข้าไป
กำลังถ่ายคลิปอยู่
กำลังถ่ายคลิปตำไอ้
คลิปของไอ้นักกรรมอะ
ตำตำมะขามใส่ กล้วย
คลิปกรรม
ติดตามเดี๋ยวเขาไปติดตามให้
เออติดตามเลยติดตามเลย
เห็นไหม
ครับ ครับผม อ่าบาดนี้แล้วแล้วก็เทลงอ่าเต็มจานอาญะนี่มามากินกันมื้อนี้มากินกันอืมนี่ก็หมูย่างครับมามาพี่น้องมาเด้อมาครับผมมื้อนี้กินกับอ้ายเพิ่นเนี่ยเบิ่งเบิ่งเพิ่นสดพุ่นน่ะเอ้ยปาดขนาดเลยครับตำใส่อีปูอืม
อย่าแย่งเด้อน่ะ
วาดเอาเอาเอายาวหั่น
ห้ามแย่งเด้อ
อืม
แซ่บขนาด
อืมโอ้ยกินแต่แซ่บให้
อืม
มันมันปูนำเนาะ
อืม
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงมือ
ปาดพุ่นขอท่าขอท่าพี่น้องเอ้ยอืม
คำเอฟ
แต่แซ่บข้าวหมกเอกว่าซั่นอ้าเบิ่งพระเอกมื้อนี้พระเอกในรายการเออสดบ่ได้แซ่บบ่นั้นเนาะแต่ว่าคิดอยากมาโดนได้เนาะ
สุดยอด
<laughs> เฮ็ดหยังกินบ่กินคักปานนี้จักเทื่อมีมื้อนี้ล่ะนำเอานำเอาเลยแหม
แซ่บอีก
โอ้
อีกแซ่บอีก
เบิ่งมากินมันแต่แซ่บแฮงพุ่นน่ะโอ้
อืม
อืมคักอีหลีว่ะ
ห่วงข้าขนาด
เอ้ย
คำที่สาม
เบิ่งสีหน้าแซ่บบ่แซ่บเบิ่งสีหน้าส้มบ่ส้มก็เบิ่งสีหน้า <laughs>
ได้เยอะได้เยอะแซ่บเยอะ
มันมันนำอีปูนำน่ะ
อืมนั่น
อืมมีปูนาเนาะโอ้สดๆเลยนี่พี่น้องเอ้ยปูนาบ้านเราเนาะมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้
เจ็บว่ะ
สิกินเงื่อนล่ะจะค่ำเบิ่งอืมคักๆพี่น้องเอ้ยย้อนแสงอืมอืม
ตามแซ่บป่ะแซ่บอีก
ครับบ่
อืม
อืมมันอีปูอืมโอ้บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่สมแรงเนาะเอาอันนั้นมาตัดเนาะเอากล้วยมาตัด
อืม อืม
อืมอืมได้แกะฮอดปูบาดนี้ <laughs> กินฮอดก้ามบัดนี้อืมสมว่าแซ่บอยู่ดอกซั้น โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้ออืมข้าวเหนียวมีเด้อจ้ำน่ะใส่เลยอืมมีพอได้อยู่ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเหนียวข้าวใหม่ซ้ำเดะน่ะ
อื้อหือ
ฟาดมากับมือกับลูกชายไปฟาดข้าวนำกันอืมอืมเกือบเบิดแล้วมั้งซัดเข้าไปกินข้าวใหม่เบิดพอดีบ่ <laughs>
ขอคำเดียว
เออ
รู้เรื่องแซ่บ
เออ
บ่ตายเนี่ยมากินก่อนเด้ออี
สงสัยสิ กินแล้วจั่งสิบ่ตาย
แมน
<laughs>
แซ่บแม่งอี
อืมอืมคักหลายมื้อนี้กินกับพระเอกคนหล่อ
ถามว่านี่กินนี่พ่อตายเด้อ
อืม
ไม่กินก่อนนี่ตามไม่กิน
คนหล่อ ติดใจแรงมื้อนี้แซ่บว่าซั้น
อื
แซ่บยังบ่แซ่บแซ่บบักขามลัก
ม
<laughs> ยกสองโป้เลยบัดนี้ <laughs> บักขามไปลักมาหนึ่ง
บักขามครับ
<laughs> บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปลักก็ลักคักโพด <laughs> เอ้าถ่ายตอนตำนี่ล่ะเพราะว่าไปถ่ายตอนลักบ่ได้เดะเพิ่นสิเดี๋ยวเขาเห็นถูกอีก
<laughs>
<laughs> เราต้องฟ้าวเอาฟ้าวออกมาเนาะ
อืมรักหลายหน่วยดอกรักสามสี่หน่วยดอก
เออส่ำนั้นล่ะโอ้แซ่บมันมันนำเทิงมันเทิงมันก็บ่ส้มแรงนะมันได้มันคล้ายๆว่ากล้วยไปตัดมันอืมมันบ่จี๊ดนะ
เออ มันได้ แล้วปูมาเสริมในวันนี้อืม
เออ มันมันเลยกลายเป็นมันปูหอมปูมันกล้วยก็บ่ส้มแรงอะนะพอดีกิน
กำลังกินเลย
อืมคันส้มกว่านี้ก็จี๊ดแล้วล่ะบ่ได้มันสิจี๊ดอื้อหือแซ่บแซ่บแซ่บบรรยากาศพี่น้องเอ้ยมันแดดไปเฮ็ดงานมามื้อนี้แดดคักร้อนบัดนี้คิดอยากส้มซั้นแหล้วพู้นหาเก็บกล้วยพู้นกล้วยอยู่พู้นหม้องหั้นก็เป็นน้ำไปลอยน้ำขี่ลอยน้ำแล้วบ่พอยังขึ้นแกลลอนบ่ถึงอีกไม้ต่อยซั้นแหล้วนั่นต้นกล้วยนั่นก็เลยได้มาตำนี่ล่ะพี่น้องเนี่ยตำสู่กันกินใส่กล้วยไปสองหน่วยบักขามบักขามอยู่นี่เทิงเบิดนี่สามหน่วยครับ แต่ว่าส้มคันปานนี้ยังส้มอยู่ขนาดใส่สองหน่วยในกล้วย
อืม
ไม่เป็นไร
เปรี้ยวอยู่
มื้ออื่นเดี๋ยวจัดใหม่ แต่ว่ามื้อแลงเราต้องไปลักไว้ <laughs> เราต้องไปลักยามแลงเขาจั่งบ่เห็น
<laughs> อืม
อืม มื้อนี้ไปยามวันเสียวบ่กล้าขึ้นต้นมันย้านเขาเห็น ก็ใส่ชุดดำมาอยู่ดอกว่า แต่ก็บ่สิว่าผู้ใดไปงอมแงมงอมแงมป้างมานี่พอแรงเลยเนาะ อืม อ่าๆพี่น้องมาบัดนี้แซ่บนำกัน จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆให้เด้อพี่น้องเด้อช่องทิดก่ำเด้อครับเด้อ อย่าลืม
จัดจัดจัด